สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาจี้เครื่องรางธนูแลนด์มาร์คที่ถูกปลุกที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมอ่าณ เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีเวลานี้นะครับมีอ่าการ์ดแบมบิน่ากับฮอรัสมาเลยหลังนะใครที่อยากจะได้ก็มาจัดกันเลยนะครับแล้วก็มีอ่า costume เลยหลังด้วยนะใครที่สนใจ costume ไหนก็จัดเลยนะครับ แล้วนะครับยังมี อีเวนต์จี้เครื่องรางเลหลังด้วยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีจี้ไหนที่น่าสนใจนะ แต่ถ้าใครนะครับขาดจี้ในอีเวนต์นี้ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับ ผมเนี่ยนะครับจะพามาสุ่มนะนี่จี้นี้ที่ที่บอกไว้นะครับธนูแลนด์มาร์กนะความสามารถของจี้นี้นะเมื่อเริ่ม turn ของฉันก็จะมีโอกาสหกสิบเปอร์ยิงธนูนะครับยิงตกที่ว่างสร้างแลนด์มาร์คถ้ายิงตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามก็จะทาสีแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเราสอง turn นะครับเมื่อตกธนูก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์ยิงธนูต่ออีกครั้งจี้นี้มันก็คล้ายๆกับความสามารถของ การยิงธนูของอาร์ทิมิสนั่นเองนะครับยังไม่หมดนะเมื่อฉันนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสเจ็ดสิบห้าเปอร์ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นั่นเองนะครับ แพ็คที่จะสุ่มนะครับมีแพ็คราคา สองพันห้าร้อย เพชรกับเก้าร้อยห้าสิบ เพชรนะเก้าร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยจะได้จะได้หนึ่งชิ้นนะครับอาจจะเป็น จี้ที่ถูกปลูกหรือไม่ก็วัตถุดิบ S เนี่ยนะ ส่วนราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็จะได้จี้ที่ถูกปลูกสามชิ้นหรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้ ชิ้นส่วน S นะ สะสมไม่ครบสิบชิ้นนะครับก็สามารถแลกจี้นี้ไปนะครับไปเราไปสุ่มกันจะสุ่มตรงนี้หรือจะมาสุ่มที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะอ่ะมา สุ่มเลยดีกว่า ฟับ ฮะ <laughs> ได้วัตถุดิบ S สองอันนะครับแล้วก็ได้อ่า อะไรนะ ดาบน้ำแข็งเออ ได้แล้วมั้งเนี่ย อุ้ยเกาะลอยฟ้านี่เหรอเกาะลอยฟ้าเพชรนะ เดี๋ยวในอนาคตก็เข้าเซิร์ฟไทยนะครับอันนี้บัตรเชิญ drop ใช่ไหม อันนี้น่าจะบัตรเชิญ drop นะ ว้าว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  <laughs> ส่วนนี้เนี่ย อ่า ปืนหมัดเพชรแมวเหมียวปะ น่าจะปืนหมัดแมวเหมียวนะ อ่ะ สุ่มไปกี่แพ็คกันเนี่ยสองแพ็คกันเนาะ อ่าวัตถุดิบ S โอ้ไพ่ด้วยนะ อีกครั้งเอ๊ะ ได้วัตถุดิบสองอันนะโอ้ได้ปืนหมัดราชาที่ถูกเนเทศด้วยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จี้ใหม่เลยเนาะ อ่าเปิดเปิดทิ้งไปก่อนนะคะแนนลัคกี้ เดี๋ยวเราจะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาสุ่มที่ตรงนี้บ้างนะครับ อ่าได้ วัตถุดิบมาห้าอันแล้วนะอ่ามา อ๋อ ได้วัตถุดิบ S สองอันนะ บัตรเชิญเนเทศ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะเนี่ย อ่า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  จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ โดน โดนตุ๊กตา หุ่นไล่กาปะเอออะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะ อ่ะต่อนะครับ ลืมชื่อลืมชื่อ <laughs> ว้าได้เลยจี้เก่านะเดี๋ยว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  ขายสามชิ้นนะ S อ่ะได้สองอันนะครับได้หมวกระเบิดด้วยนะ อืม ขาดนะครับขาด S หนึ่งอันนะอ่ะมาสุ่มอีกครั้งดิ จะได้ไหม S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  อ่ะครบแล้วนะครับได้โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศบัตรเชิญดรอปโอ้ได้จี้เก่าทุกคน เออได้จี้เก่านะ ใครที่อยากจะลงทุนผมว่าอย่าเลยนะครับไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันได้แค่จี้เก่าอ่ะส่วนไอ้จี้เนี้ย จี้เนี้ยก็โอ้โหจี้ ไม่ค่อยโหดอ่ะเออจี้เนี้ยมันไม่ค่อยโหดนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ทำก็ขอให้โชคดีใครที่อ่าอยากจะเก็บเพชรก็อยู่นิ่งๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย